ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผล พอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ ภู่สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ธุรกิจโคเนื้อไทยผ่านกลไกสหกรณ์ซึ่งเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเรา คือคุณสุรชัยเปี่ยมค้า ผู้จัดการสหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจำกัด สวัสดีค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คือท่านสารกิจถวิลประวัติ อดีตรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 เรียนท่านผู้ชมครับรายการทางสายใหม่เป็นรายการนำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจภาคการเกษตรในอนาคตของประเทศไทย ท่านผู้ชมคงทราบนะครับว่า ขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในภาวะ ที่สำคัญอยู่3เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเรื่องที่เราจะทำอย่างไรให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากประเทศที่มีระดับรายได้ปานกลางเพื่อเข้าสู่การแข่งขันเชิงเศรษฐกิจกับนานาประเทศ สิ่งที่เราห่วงใยในเรื่องที่2คือความเหลื่อมล้ำ ของพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการสร้างโอกาสเรายังมีเกษตรกรหลายส่วนที่ไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่บนรายได้ที่ตัวเองดำเนินธุรกิจได้สุดท้ายเรายังห่วงใยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งทั้ง3ประการจะเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคเกษตรไทย วันนี้เป็นโอกาสดีครับท่านผู้ชมครับเราจะกลับมาดูเรื่องของโคเนื้อในมิติของธุรกิจ ซึ่ง เราไม่ เคยทราบมาก่อนเลยนะครับว่าการพัฒนาภาคโคเนื้อของประเทศไทยเนี่ยวันนี้ในรูปแบบธุรกิจที่เป็นมิติของสหกรณ์เนี่ย เรามีสหกรณ์โคเนื้อเพียง14แห่งเท่านั้นเองในประเทศไทย ใน14แห่งของสหกรณ์โคเนื้อในประเทศไทยเนี่ยดูแลสมาชิกเพียง 12,000 คน จากเกษตรกรที่เลี้ยงโคเนื้อทั้งประเทศเนี่ย เกือบล้านครอบครัวนั่นก็หมายความว่ากลไกภาคสหกรณ์เนี่ยยังไม่เข้าถึง กระบวนการจัดการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจของประชาชนได้ จริงอยู่ครับเราทราบดีว่าโคเนื้อเป็นการประกอบอาชีพในเรื่องของการทำมาหากินถ้าเราจะก้าวสู่การทำมาค้าขายได้เนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่จะต้องหากลไกเข้ามาขับเคลื่อน เราหวังที่กระบวนการสหกรณ์วันนี้ดีใจครับเราได้รับเกียรติจากท่านสุรกิจและท่านสุรชัยซึ่ง เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการโคเนื้อไทยขออนุญาตกราบเรียนท่านสุรกิจท่าน สารกิจครับว่า
ครับ
ในมิติของโคเนื้อเนี่ยถ้าเรามองอนาคตจริงๆในเชิงธุรกิจเนี่ย ทั้งรูปแบบการผลิตกับการตลาดเนี่ย ท่านสาหกิจมองอนาคตยังไงครับ
ผมมองอย่างนี้นะครับสำหรับธุรกิจการผลิตโคเนื้อในอนาคตเนี่ย ผู้ผลิตต้นน้ำเนี่ย ต้องผลิตให้ตรงกับความต้องการของตลาดกลางน้ำ นะฮะ
นั่นหมายความว่าเราต้องเปลี่ยนรูปแบบการจัดการใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนอกจาก ปริมาณและคุณภาพ ที่ผลิตได้เนี่ยนะฮะ ก็นำไปสู่กลางน้ำและปลายน้ำนะครับ ในเรื่องของ โคเนื้อโคขุนในเรื่องของโคที่จะใช้ผสมพันธุ์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการผลิตนะฮะ ในส่วนเรื่องของการตลาดนั้น ถ้าหากเกษตรกรรายย่อยเนี่ยไม่สามารถรวมตัวกันได้เป็นสหกรณ์แล้วเนี่ย ระบบการต่อรองหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะขาดตรงนี้นะฮะแล้วก็ในการที่จะทำสัญญาซื้อขายกันก็ขาด
ท่านมองเห็นว่ารูปแบบสหกรณ์จะมาใช้ได้กับอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ได้แน่นอนครับ
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนครับ
ในทางกลับกันเนี่ยขออนุญาตกราบเรียนท่านสุชัยนิดครับในฐานะเป็นผู้จัดการสหกรณ์โคเนื้อซึ่ง ต้องเรียนท่านผู้ชมว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยที่ให้ความสำคัญด้านปศุสัตว์มานานนะครับ ในประวัติของการพัฒนาสหกรณ์ทราบว่าตั้งมาเกือบ 20 ปี
ครับ
อาจารย์มีความเห็นยังไงไหมครับกับระบบสหกรณ์กับ การดำเนินธุรกิจของโคเนื้อในปัจจุบันครับ
ครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเล่าถึงประวัติของสหกรณ์นะครับ
ครับ
สหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนเนี่ยครับตั้งขึ้นมาเมื่อวัน32 ประมาณ22 ปีขึ้นมาแล้วนะครับผมก็เกิดจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยที่ปรับปรุงพันธุ์โคพันธุ์กำแพงแสนนะครับเรารู้ว่าโคพันธุ์กำแพงแสนเนี่ยให้เนื้อที่มีคุณภาพดีนะครับก็เลยรวมตัวกันระหว่าง
ครับครับ อาจารย์ตั้งสหกรณ์เพราะได้โคพันธุ์กำแพงแสนหรืออาจารย์ตั้งสหกรณ์เพื่อมาสร้างธุรกิจโคเนื้อ
ตั้งสหกรณ์เพื่อต่อยอดธุรกิจโคเนื้อครับผม
อ๋อครับ
เพราะว่าเรารู้ว่าเรามีเนื้อคุณภาพดีนะครับแต่ว่า ตลาด ไม่มีใครรับผิดชอบด้านตลาดนะครับก็เลยตั้งสหกรณ์ขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบด้านการตลาดนะครับ
ครับ ครับ
รวมตัวกันระหว่างคณาจารย์และสมาชิกนะครับก็ดำเนินธุรกิจมาจนณปัจจุบันนี้ 22 ปีนะครับผม
ผลตอบแทนที่เราให้สมาชิกมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ผลตอบแทนที่เราให้สมาชิกก็จะมีในส่วนของเงิน ค่าซากโค ซึ่งเราจะให้ราคา การรับซื้อกับสมาชิกเนี่ยตามคุณภาพซากที่สมาชิก ผลิตได้นะครับผมแล้วก็เราก็จะยังมีส่วนอื่นๆที่เป็นผลตอบแทนต่างๆอย่างเช่นณปัจจุบันเราก็มองว่าส่วนที่จะทำให้ธุรกิจอยู่รอดได้เนี่ยก็คือส่วนของ ความอยู่รอดของแม่พันธุ์
อาจารย์ทำธุรกิจกลางน้ำในเรื่องของแปรรูปโคเนื้อ
ครับ
นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ยังทำธุรกิจสินเชื่อธุรกิจรับฝาก อาจารย์ทำไหมครับหรือไม่ได้ทำ
สินเชื่อกับรับฝากเราไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ทำดีกว่าครับเล็กน้อยมาก
แสดงว่าเป็นสหกรณ์ทำเรื่องของการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างเดียว
ใช่ครับผมฮะ
แล้วในแง่ของตลาดนะครับอาจารย์
ในแง่ของตลาดเราก็คือเราจะส่งเสริมการผลิตเนื้อคุณภาพสูงนะครับโดยใช้แบรนด์ของ KU Beef นะครับเป็นตัวทำตลาดแล้วก็เราก็จะรักษา แบรนด์ของเราเนี่ยรักษาคุณภาพเนื้อของเราเนี่ยให้ดีที่สุดเพราะว่าการตลาดของเนื้อโคในปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาเรื่องความต่อเนื่องของสินค้าเรื่องของคุณภาพสินค้าที่มันเปลี่ยนไปนะครับระบบสหกรณ์เนี่ยถูกทำขึ้นมาเพื่อ ใช้กับ การค้าทางการตลาดที่ค่อนข้างมั่นคงและแน่นอนแต่ว่าตัวสมาชิกก็จะต้องปรับตัวให้กับเข้ากับระบบของสหกรณ์ด้วยนะครับ
เหมือนกับอาจารย์กำลังจะบอกท่านผู้ชมว่า อาจารย์ห่วงใยเรื่องผลตอบแทนต่อสมาชิกผู้เลี้ยงโค อาจารย์ใช้หลักธุรกิจเข้ามา
ครับ
เชื่อมต่อกับผู้ผลิตไปสู่การแปรรูปเพื่อผู้บริโภค
ครับ
อาจารย์ใช้หลักสหกรณ์สุดท้ายคือสร้างแรงจูงใจเพื่อ สร้างอำนาจต่อรองทางการตลาดอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์
ครับใช่ครับใช่ครับผม
อาจารย์มีคณะเศรษฐศาสตร์สหกรณ์มาช่วยคณะสัตวบาลหรือคณะเกษตรหรือเปล่าตอนอาจารย์ทำงาน
ตรงนี้ยังไม่มีครับเราใช้ คณะกรรมการบริหารที่มีเป็นผู้มีความรู้และก็มีประสบการณ์มาช่วยนะครับแล้วก็คณะกรรมการบริหารเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำงานอยู่ในบริษัทจำกัดหรือว่าภาคเอกชนต่างๆแต่ทุกท่าน รวมทั้งฝ่ายจัดการเนี่ยก็ยังคงยึดถึงแนวทางของสหกรณ์ก็คือสหกรณ์ตั้งขึ้นมามิได้มุ่งหวังกำไรสูงสุดนะครับกำไรที่เกิดขึ้นเราคืนให้กับสมาชิก ขอเพียงกำไรบางส่วนที่จะกลับมาพัฒนาสหกรณ์เพียงเท่านั้นครับนี่คือหลักของเราฮะ
ท่านสากิจผมทราบมาจากนโยบายของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านปิติพงศ์นะครับ ท่านพยายามผลักดันให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ย พัฒนา กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในประเทศไทย
ครับ
เกือบถึงประมาณเกือบ400อำเภอทั่วประเทศ
ครับ
ถ้าอย่างนี้เราตั้งความหวังได้ไหมครับว่าเราอยากจะทำสัก100สหกรณ์โคเนื้อเพื่อ เลียนแบบ KU Beef ของกำแพงแสนเนี่ย
ครับ
ท่านคิดยังไงครับ
เป็นความคิดที่ดีครับเพราะว่าผมคิดว่า ถ้าสหกรณ์แต่ละสหกรณ์สามารถที่จะดูแลแม่โคได้สัก10,000แม่แต่ละสหกรณ์นะ เราก็จะรักษาแม่พันธุ์ของเราไว้ได้แสนกว่าตัว ในแต่ละปีโดยที่ ในเมื่อเราลงทะเบียนจดทะเบียนแม่พันธุ์เหล่านี้แล้วนะฮะ เราก็สอนเขาในเรื่องการคัดออกอะไรต่ออะไรเหล่านี้ แม่พันธุ์เหล่านี้ก็จะคงอยู่กับประเทศไทย ตลอดไป นะ
ท่านสากิจมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับว่าถ้าเราจะพัฒนาธุรกิจโคเนื้อผ่านกลไกสหกรณ์ในเชิงนโยบายเนี่ยก็คงจะชัดเจน
ครับ
นะครับแต่ในเชิงการจัดการเนี่ยท่านคิดว่าท่านห่วงใยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ในเรื่องของการจัดการนี่นะครับก็คงต้องอาศัยกลไกของภาครัฐที่จะเข้าไปช่วยเหลือแนะนำแล้วก็ติดตามนะฮะในเรื่องเหล่านี้ตลอดเวลาทิ้งไม่ได้นะฮะทิ้งไม่ได้เลยครับถ้าเราจะขับเคลื่อนกันจริงๆภายใน
ทิ้งไม่ได้ครับ
4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยเพื่อให้ รักษาฝูงคงอยู่แล้วก็เพิ่มปริมาณฝูงใน10 ปีข้างหน้าเป็น10 ล้านตัวเนี่ยเราจะต้องใช้กลไกเหล่านี้ให้เข้มแข็ง และสุดท้ายก็คือว่า ผมอยากจะเห็นแบรนด์เนมนะฮะของประเทศไทยเนี่ย คือต่างประเทศถ้าท่านสังเกตดูที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตท่านจะเห็น Aus Beef US Beef วากิว แต่ยังไม่มีไทย beef โชว์ในต่างประเทศเลยนะฮะในเรื่องเหล่านี้
ครับเรียนท่านผู้ชมครับ เข้าใจว่าในช่วงหน้าท่านสุรชัยคงจะหยิบเอา สินค้าที่ผ่านกลไกสหกรณ์ด้าน การแปรรูปแล้วก็คุณภาพเนื้อโคที่เข้าสู่ตลาดที่ท่านสากิจได้พูดถึง
ครับ ครับ
นะครับเพื่อมานำเสนอต่อท่านผู้ชมว่า เรามีสินค้าอะไรที่สร้างความมั่นใจในเรื่องของธุรกิจโคเนื้อไทยครับ
คุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมรายการ สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจรายการตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ 5 ความคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน รับรางวัลข้าวหอมชลสิทธิ์ขนาด 1 กิโลกรัมกันไปเลยนะคะ และเดี๋ยวในช่วงที่ 2 เรากลับมาติดตามรายการทางสายใหม่ ในช่วงของครัวสหกรณ์สู่ครัวไทย ตอนนี้ขอพักเบรกสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะ ช่วงนี้ชื่อว่าช่วงครัวสหกรณ์สู่ครัวไทย ซึ่งเราได้รับเกียรติจาก พิธีกรรับเชิญของเราคือคุณวีนาวงศ์วรการค่ะ จะเข้ามาร่วมรับเชิญในส่วนของสินค้าของสหกรณ์จะนำเสนอสินค้าของสหกรณ์สู่ครัวไทยนะคะ ท่านผู้จัดการคะวันนี้ท่านผู้จัดการมีอะไรมานำเสนอคะ
ครับวันนี้ก็ทาง KU Beef นะครับก็จะนำเสนอในส่วนของสเต็กง่ายๆนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้ภายในครัวของเราเองนะครับผม
ค่ะ
ครับก็จะเป็นวันนี้ก็จะนำเสนอในส่วนของเนื้อริบอายนะครับหรือ
ลิปอายค่ะ
ตัว เราเรียกเป็นภาษาไทยก็คือสันกลางถอดกระดูกนะครับ
สันกลางถอดกระดูกนะคะ
ครับผมเนื้อส่วนนี้ก็จะมีความนุ่มแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำอยู่เยอะนะครับ
ทำง่ายจริงไหมคะ
ง่ายจริงๆครับผม
ง่ายจริงๆนะคะทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับผม
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับ อันนี้เราก็จะตัดเนื้อนะครับถ้าท่านไปซื้อเนื้อมาจากที่ร้านนะครับก็เราก็จะจัดการตัดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ขนาดประมาณ
จริงๆแล้ว ตรงนี้ความหนาจะอยู่ประมาณ ครึ่งนิ้วนะครับ
ครึ่งนิ้วค่ะ
ถ้าใครชอบที่เนื้อที่ มีความชุ่มฉ่ำมากๆหรือว่าอยากทานมีเดียมหรือแรนะครับก็จะตัดเพิ่มเป็นความหนาสัก1นิ้วก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแล้วแต่ว่าชอบนุ่มขนาดไหนนะคะ
ครับผมใช่ครับผม
ค่ะแล้วทำยังไงต่อคะ
ชอบความชุ่มฉ่ำขนาดไหน
ต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
แล้วก็ ส่วนประกอบเราไม่มีอะไรเลยครับซื้อหาได้ในครัวนะครับก็น้ำมันนะครับ
ค่ะ อันนี้น้ำมันอะไรคะ
อันนี้เป็นน้ำมัน
น้ำมันมะกอกนะคะ
มะกอก นะครับ ครับเราใช้
ใช้น้ำมันอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับผมแต่ว่าที่เราใช้น้ำมันมะกอกเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของความหอมของตัวเนื้อนะครับผม
ความหอมของตัวเนื้อ
ใช่ครับผมฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับรอ เตาให้ร้อนนะครับ
ค่ะ
ขอจุดสำคัญก็คือตัวกระทะจะต้องร้อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็วางเนื้อลงไปนะครับ
อุณหภูมิที่ใช้ประมาณ200องศานะคะ
2,000 วัตต์ครับ
2,000นะคะ ค่ะ
2,000 วัตต์เราใช้เตา 2,000 วัตต์ครับผม
2,000 วัตต์ อ๋อค่ะค่ะ
ในระหว่างการปรุงนะครับ เรา วางเนื้อลงไปบนกระทะเราแล้วนะครับ
บนกระทะ ค่ะ
เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะครับ
ค่ะ
รอจนกว่าตัวเนื้อเนี่ยนะครับเขาจะมีน้ำเลือดขึ้นมานะครับ
ค่ะ
พอเริ่มมีน้ำเลือดขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้ว่าอันนี้จะเป็นลักษณะของเนื้อมีเดียมนะครับตรงกลางแดงนิดนึงนะครับเราก็จะโรยเกลือกับพริกไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็จะกลับด้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เป็นเกลือป่นใช่ไหมคะที่ใช้ใน
เป็นเกลือป่นธรรมดาครับผมใช่ครับผมฮะ
ครัวเรือนของเรานะคะ ค่ะ
พริกไทยก็เป็นพริกไทยธรรมดานะครับไม่มีอะไร
เป็นพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำคะ
ครับ เป็นพริกไทยขาวผสมกับพริกไทยดำ
อ๋อค่ะ
นะครับ ถ้าแล้วแต่ใครจะชอบถ้าชอบรส ที่พริกไทยที่ค่อนข้างเข้มข้นก็ต้องใช้ตัวพริกไทยดำ
ค่ะ
ครับผม
เนื้อส่วนเนี้ยค่ะถ้าเกิดเปรียบเทียบของร่างกายของวัวเนี่ยค่ะ
ครับ วัวครับ
ส่วนไหนคะ
ตัวนี้จะอยู่ตรงบริเวณแนวสันหลัง นะครับแต่อยู่บริเวณขาหน้านะครับผมอยู่สันหลังส่วนหน้านะครับส่วนนี้จะเป็นเนื้อที่มีความนุ่มแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำอยู่เยอะเพราะว่า จะสังเกตได้ว่าเขาจะมีไขมันอยู่เยอะมากนะครับอันนี้คุณผู้ชายจะชอบมากแต่ถ้าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงก็จะชอบเนื้อส่วนที่ต่อจากอันนี้เหมือนกันนะครับเป็นตัวเราเรียกว่าเนื้อสันนอกซึ่งจะอยู่ขาหลังครับตัวนั้นไขมันก็จะน้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวริบอายตัวนี้ครับผม
แต่ตอนนี้ทางรายการ
นะ
ค่ะ
ของเรานี่กลิ่นตลบอบอวนไปด้วยความหอมมากเลยนะคะเนี่ยค่ะชักอยากจะทานแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ระยะเวลาปรุงสุกก็ไม่นานครับ
พูดถึงราคา ราคาเป็นไงคะ
นะราคาอันนี้ก็เรา
พูดถึงส่วนเนี้ยแพงที่สุดหรือเปล่า
ครับ ยังไม่แพงที่สุดครับส่วนที่แพงที่สุดเนี่ยก็คือตัวเนื้อสันใน
ค่ะ
นะครับอันนั้นเนื้อสันในเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เรามีปริมาณน้อยที่สุดภายในตัววัวนะครับแล้วก็มีความนุ่มมากที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพูดง่ายๆก็คือเป็นพระรองที่รองลงมาจากตัวสันใน
ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะ
เป็นเบอร์2ของวัวนะครับ
เหรอคะ
ครับ
เป็นเบอร์2นะคะค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ประมาณ
นะ อันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมฮะ
รอสักครู่นะคะค่ะ
ก็ตัวเนื้อ KU Beef อย่างที่ได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับก็KU Beef เนี่ยจะมีเนื้อที่ผลิตจาก วัวเลือดผสมยุโรป 50% นะครับหรือเป็นวัวพันธุ์กำแพงแสนนะครับซึ่งจะให้รสชาติที่ค่อนข้างดีเพราะว่ามีสายเลือดของวัวไทยอยู่นะครับให้รสชาติของเนื้อที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เราผ่านการขุนด้วยระยะเวลาอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ
8 เดือนนะครับ
ค่ะ
ทำให้เนื้อของเราเนี่ยมีรสชาตินะครับจะสังเกตได้ว่า สเต็กของผมไม่ต้องหมักไม่ต้องปรุงนะครับเดี๋ยวเราโรยเกลือแล้วก็พริกไทยแค่นั้นพอแล้วครับ
เรียกว่าไม่ต้องใช้ฝีมือมากใช่ไหมคะโอ้โหอย่างนี้คุณพ่อบ้านของเรานะคะคุณแม่บ้านของเรานะคะ
ใช่ครับผมนะฮะ เริ่มเลยวาง ครับ
ยิ้มเลยนะคะไม่ต้องใช้ฝีมือมากนะคะเพราะฉะนั้นอร่อยแน่ๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมฮะ
ค่ะ
ก็ในตัวสินค้าอื่นๆนะครับก็จะมีสินค้าที่เป็นเนื้อตัดชิ้นนะครับเป็นเนื้อสไลด์ครับผม
หยิบขึ้นดูให้ดูนิดดูได้ไหมคะ
อย่างเนื้อชิ้นนี้นะครับเราก็จะตัดเป็นลักษณะของเนื้ออันนี้เราเรียกว่าสันไหล่นะครับ
ค่ะ
หรือชักนะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับการย่างนะครับแต่ถ้าบางคนบอกว่าเอ้ยย่างเราไม่ชอบนะครับเราชอบเป็น
ค่ะ
จิ้มจุ่มชาบูนะครับเราก็จะมีเนื้อที่เป็นกลุ่มของเนื้อสไลด์นะครับที่สามารถนำไป
ค่ะ
ทำเป็นจิ้มจุ่มหรือเนื้อชาบูได้อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นเนื้อซี่โครงนะครับหรือบางคนบอกว่าเอ๊ะไขมันเยอะ นะครับก็บางคนก็จะชอบเป็นตัวนี้ครับเนื้อใบพายนะครับตรงนี้จะมีเอ็นอยู่ตรงกลางนะครับพอมีเอ็นอยู่ตรงกลางเนี่ยเวลาจิ้มจุ่มเข้าไปปุ๊บจะมีลักษณะของความกรึบกรอบของตัวเนื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ระยะเวลาการเก็บรักษาล่ะคะ
ระยะเวลาการเก็บรักษาอันนี้
ซื้อไปปั๊บวันนี้
วันนี้ถ้าเรายังต้องเก็บไว้เราก็จะแช่ไว้ในห้องฟรีซช่องฟรีซนะครับอยู่ได้หลายวันเลยทีเดียวนะครับเป็นเดือนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีคำถามนะคะว่าเวลาเราฟรีซไว้แล้วเวลาเราจะมาใช้เนี่ยสมมุติว่าเราใช้ไม่หมดแพ็คเราทำยังไงเราควรจะเอายังไงดี
ครับ ครับ จริงๆครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเก็บฟรีซในลักษณะของ เนื้อที่เราพอทำเป็นมื้อๆนะครับเพราะว่าเนื้อสัตว์ถ้าเราออกมาทอละลายแล้วแล้วเอากลับเข้าไปฟรีซใหม่เนี่ยคุณสมบัติของความชุ่มฉ่ำของเนื้อเขาจะหายไป ความสามารถในการเก็บรักษาของเนื้อน้ำในเนื้อจะหายไปทำให้เนื้อเนี่ยขาดรสชาตินะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของช่องทางการจำหน่ายนะคะสมมุติว่าอยากจะอุดหนุนสินค้าของสหกรณ์เนี่ย
ครับ ครับ
หาซื้อได้ที่ไหนคะ
ครับเนื้อ KU Beef นะครับเรามีจุดจำหน่ายอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับแล้วก็มี Butcher Shop อยู่ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับตลาดบองมาเช่ตลาดอตกนะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็คือ ที่บริเวณหน้าห้างโลตัสอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับผม
ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นพิเศษช่วงแนะนำสินค้าในรายการทางสายใหม่ของเราในวันนี้นะคะผู้จัดการคะสามารถที่จะพิเศษในเรื่องของราคาได้ไหมคะ
ครับ ครับ ครับได้ครับผมก็ถ้า
ในส่วนของลิปอาย
ในส่วนของริบอายเราก็
ปกติราคา
ปกติกิโลกรัมละ900 บาทครับผม
900 บาทค่ะแล้วพิเศษในรายการนี้
ครับ ในรายการนี้ กิโลกรัมละ800 บาทครับผม
800 บาทนะคะมีให้กี่กิโลคะ
10 กิโลกรัมครับผม
10 กิโลกรัมนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ10ท่านเท่านั้นนะคะ10กิโลเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม
เสร็จเรียบร้อยนะคะ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสห
เสร็จแล้วนะคะลิปอายสเต็กของเราหอมหน้าตาน่าทานมากเลยต้องเรียนถามผู้จัดการว่ารสชาติรสสัมผัสเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็สำหรับรสชาติของตัวเนื้อริบอายอันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อที่มีความนุ่มนะครับแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำของตัวไขมันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อที่มีความนุ่มแล้วก็ความชุ่มฉ่ำไปในตัวด้วยกันครับผม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดคนสนใจมาแล้วเขาจะยังไงต่อคะสมมติสนใจโทรมา5กิโลอย่างนี้ทำยังไงต่อคะ
ครับก็เรามีจุดจำหน่ายสินค้าอยู่ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้ง
ค่ะ
วิทยาเขตกำแพงแสนแล้วก็วิทยาเขตบางเขนนะครับผม ก็แล้วก็มีจุดจำหน่ายที่ตลาดอตกตลาดบองมาเช่แล้วก็
ค่ะ
butcher shop ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับผม
ถ้าอย่างนั้นคือใกล้ที่ไหนรับได้ที่นั่น
ครับ ครับใกล้ที่ไหนรับได้ที่นั่นครับผมหรือว่า
ค่ะ
จะสั่งโทรมาสั่งที่สำนักงานใหญ่แล้วก็เรามีบริการจัดส่งให้นะครับผม
ค่ะ
ครับ
ต้องมียอดขั้นต่ำไหมคะว่าสั่งเท่าไหร่ถึงจะส่ง
ไม่ต้องครับผม ครับ
แล้วสำหรับที่ไม่อยากที่จะไปทำเองอยากจะไปทานนี่ร้านอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ตัว เรายังไม่มีร้านเป็นของสหกรณ์นะครับเพราะว่าธุรกิจของสหกรณ์คือแปรรูปผลผลิตเพียงอย่างเดียวครับผมฮะ
ยังไม่มีร้านอ๋อค่ะ แปรรูปผลผลิตค่ะ
แต่ว่าเราก็จะมีเคล็ดลับในการย่างเนื้อวิธีการทำสเต็ก
ค่ะ
เป็น leaflet ให้กับผู้บริโภคได้นำไปรับประทานนำไปเป็นข้อแนะนำในการปรุงอาหารครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ตลาดส่วนไหนที่เราขายดีที่สุดเลยคะหน้าร้าน
ส่วนที่ขายดีที่สุดก็คือตัวนี้แหละครับตัวริบอายนะครับเพราะว่าผู้บริโภคให้การตอบรับมากเพราะว่าเป็นเนื้อส่วนที่มีความนุ่มแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำเยอะนะครับ
ค่ะ
ยิ่งด้วยตอนนี้กระแสอาหารปิ้งย่างที่ค่อนข้างแรงนะครับ ในเนื้อของส่วนที่ติดมีไขมันเยอะๆนะครับก็จะได้รับความนิยมมากๆนะครับอย่างเช่นตัวริบอายตัวเนื้อซี่โครงแล้วก็ใบพายที่ได้เห็นตรงนี้ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณผู้จัดการสุรชัยเปี่ยมคำอย่างสูงเลยนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการทางสายใหม่ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีรายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน และสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจ The Priority ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง 4 คนคงต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภคหากมีเหลือค่อยไป